นั่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวมุมนี้จะให้น้องยูกิถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้คุณจีจี้กำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ ตอนนี้คนกำลังน้อยเพราะคนกำลังเริ่มกลับแล้วค่ะ คนเริ่มกลับพี่จีน่าก็เลยได้มุมค่ะ ได้มุมได้ ได้ช่วงค่ะ
ยูกิมา สองคนนี่แหละ ต้องให้ใครแหละ น้องกิเนาะ
ถ่ายด้วย
อ๋อไม่ได้ค่ะพี่ทำหน้าที่ถือกล้องไป
ไม่ได้ค่ะพี่จี
<laughs> อยากถ่าย
พี่บอกว่าพี่ไม่ค่อยชอบเวลาพี่พลถ่ายมุมไม่ได้
ว้าย
ฉันได้ยินเหมือนกันแม่
เห็นไหมล่ะ วันนั้นพี่พลหรือใครนะที่พี่จีว่า
ไม่มีค่ะทุกคนถ่ายสวยมาก
เธอได้ยินชื่ออะไรล่ะ
ฉันได้ยิน
มีสักคนเหรอเนาะจักว่า
เออ
ไม่มีฉัน
เห็นไหม
พี่ก็เลยไม่ลงรูปเลย
พี่ก็เลยไม่ลงรูปเลยเห็นไหม
เห็นไหมจะจำได้
ต่อหน้า
ขย่งด้วยขย่งด้วยอย่าให้เอ่ออย่าให้ผ้าถุงกองจ้ะ ถ้าถ้าถ้าจะถ่ายบอกน้องด้วยนะให้น้องขย่ง หนึ่งสองสามขย่งบุ๊บ สวยมากมุมเนี้ยแสงงามมาก ที่สุด <laughs>
ติดตามนางสีดา
เอาไปลำใกล้ๆน้องยูกิ
พี่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่เขาคานลองหมอลำได้จ้า
อ่ะเลิศ
ฝึกไว้สำหรับแม่ยก เผื่อใครมาเป็นแม่ยกบ้างนะจ๊ะ
เอ่อ มีแฟนๆถามว่าเมื่อไหร่ทีบิงจะไป นำวิหกอีกครั้ง
เดี๋ยวต้องถามผู้บริหารเขาอีกทีหนึ่งก่อนเราเป็นแค่เซ
<laughs>
manager
อืม แสงงามมากเลยค่ะ
ยืนก่อนยืนก่อน
<coughs>
ยืนข้างบนก่อน
พี่จีจี้ถ่ายคู่กับน้องยูกิหน่อย
เดี๋ยวน้องยูกิไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อเป็นผ้ายันแบบพี่จี้
อ๋อเหรอ
มีหลายชุดเราเตรียมมาให้
<laughs> อุ้ยแสงสวยมาก
แล้วเดี๋ยวเข้าไปประมูลกันในวัดเลย
วิวสวยมากค่ะใช่ค่ะอุ้ยแสงสวยมาก
ตื่นเช้าไป สกลนครอีก
ที่สุดนี่เราได้ช่างภาพมาจาก
ตอนแรกว่าจะ
อยุธยาเลยนะคะเพิ่งลงเครื่อง
ทำนามา
อือฮึไม่เชื่อ
ลงเครื่องที่อุดรนะคะแล้วก็นั่งรถมานี่เลย ถ่ายรูปให้น้องยูกิค่ะ จ้างมาถ่ายรูป โดยตรง
พี่บุญหนูด้วยค่ะหนูด้วยหนู
ค่ะ อุ๊ย ติงไม่ได้มีสิ
ฟิล์มหมด
นะ
พี่พลฟิล์มหมดยัง
รำคาญเนาะหนูเนาะ
<laughs>
อ่ะร้องเพลงกับพี่จี
เขื่อนลำปาว
สาม สิบเกิดอะไรนี่
เขื่อนลำปาวผู้เปล่า
นี่มันมีชื่ออยู่เนี่ยเพลงเพลงแม่น้ำชีเพลงอะไรลูก
แม่น้ำชี มีเพลงแม่น้ำชีไหม
อื เออเพลงอะไรดี
เห็นลำน้ำช
ฮะ
ีก็ได้แค่นี้แหละ
โดดน้ำสถานที่ กระโดดน้ำสถานีว่า
<laughs> มันก็จะมีเพลง
ลำน้ำชีนั่นคือจุดหมาย
อืม
เสิร์ช Google Map นำทางหัวใจแม่นบอก
อ่าใช่ใช่
อ่ะ ไปที่เป็นมัคคทายก เหตุใดสูงสูงลองบ่ได้
<laughs>
ฟาด
เพลงอะไรที่เกี่ยวกับลำน้ำชีบ้าง เนี่ยพระวิหารอันนี้นะคะเออไม่ใช่พระวิหาร เจดีย์ตัวนี้จำลองมาจากสเวดากอง
เจดีชื่ออะไร ชื่ออะไรมัคคทายก
เจดีเวรกอง
เจดี
เจดีชื่ออะไร
เจดีทอง
ไม่ใช่ชื่อของเขาอะค่ะอย่าโป๊ะค่ะ
ใช่
ไม่รู้ค่ะ
เป็นมัคคทายกไม่ได้เห็นไหมทำการบ้านแล้ว
ไปเกินแล้วนึง
ชื่อเจดีศรีมหาสารคาม
อ๋อใช่ใช
ในเพลง่ไงคะคุณพี่จีพี่จีก็ร้องเพลงอยู่ทุกวัน
เออ
อุ้ยแกงค่ะเริ่มแกงค่ะผงชูรสขาดค่ะ
เริ่มแก่ เริ่มแก่
ผงชูรสขาดค่ะแกงค่ะ
ต่อไปกล้องฟรี
อุ้ย คุณน้องชื่ออะไรคะทำไมหล่อจังเลย อุ้ยชื่อน้องออยนะคะ
โอ้ยยังไม่รอเลยตอนนี้พี่จีเพิ่งได้
น้องออยน้องออยดำหมดแล้วเนี่ยไปทำนามาพี่จีดูสิ
ยังไม่ได้นอนเลย
เหรอ
เป็นเด็กชาวนาครับ
หล่อขนาดนี้ทำนาเป็นด้วยเหรอ
นาเป็นครับ
โอ้ my god จ๊ะเอหนูอยากเข้ากล้องเหรอคะ อุ้ยสวยจัง หนูอยากเข้ากล้อง มุมนี้แสงสวยมาก โอ้ทำไมพี่ลอตติ้งอยู่มุมมืดกว่าคนอื่นล่ะ ไม่ใช่
แกนะ โทษนะคะน้องช่องไหนคะ
ไม่ใช่ ไอ้ใช่
น้องช่องไหนคะน้องช่องไหนคะน้องช่องไหนคะ
เอ๊ะทำไมคนอื่นมันสว่างทำไม
น้องช่องไหนคะ
พี่อย่าไปยืนมุมมืดสิ
น้องพูดแบบนี้ได้ยังไงน้องช่องไหนคะ
พี่อย่าไปยืนมุมมืดสิมันจะทำให้เราด
โอเค
ยู
ำ
ไปเดินเออไม่มีถุงมือนุ่นน้องบอก
กิลูกไป อ๋อยูกิว่าไม่มีถุงมือ
ถุงมือด้วยอยากมีถุงมือแบบพี่จี
พี่จีน่าจะใส่ชุดนี้ให้ได้
หืม
เอวยี่สิบสอง
พี่จีน้องซื้อมานะคะไม่ใช่น้องขอยืมมา
แม่ถามดูว่าอยู่ช่องไหน
ไม่ตายละ
ทำไมพี่จีต้องเอาชุดน้องมาทำร้ายเหมือนที่ชอบทำร้ายน้องล่ะคะ
อยู่ช่องไหน อุ้ย
แล้วตีมันจะเป็นลม
อุ้ยแม่เป็นลมแม่ทำไมแม่พูดความจริงแบบนี้
อ๋อ ช่วยฉันที ตายแล้วฉันจะเป็นลมฉันรับไม่ได้อ๋อฉันจะเป็นลม
แล้วติงต้องมายืนฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันมีแสงฝั่งนั้นมันจะจะทำให้เธอดำ
ไม่ใช่ฝั่งนี้มันมีบันไดทำให้
เป็นยังไงบ้างโบสถ์สวยไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ
โบสถ์สวยมาก
ดีใจที่ได้มาเห็น
เป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง
เป็นตะเคียนหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นตะเคียนทอง หลังนู้นจะเป็นไม้สักทอง
เอาด้วยจ้ะ
สะพรึงไหมสวยไหมคะ
สวยมาก
พี่นะ
ไม่สวยจ้า
<laughs> พี่สวยไหมสวยพี่นะเออรถติ้งอ่ะน้องก็บอกว่าสวยอยู่แล้ว เนี่ย เอฟ ซี ติดตามตลอดเลยถ่ายอะไรก็ดูถ่ายอะไรก็ดู
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สาธุบุญนำกันค่ะ
จ้า ไปค่ะเดี๋ยวพี่จีน่าพาไปชมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วนะคะ ใหญ่มาก ดูพื้นสิครับพื้นเงามากเลยค่ะ ต้องแสงจากชังกเรียที่ เปล่งแสงรัศมี โอ้โห ใหญ่มาก น้องยูกิเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูน้องยูกินะคะ น้องก็มากราบพระเรียบร้อยเนี่ยค่ะข้างในนะคะ สวยมากใหญ่มาก พระนาคปกที่เห็นนั่นก็คือแกะสลักโดยไม้ตะเคียนทองนะคะ ไม่ใช่ปูนนะคะเป็นไม้ค่ะมีคนไปเคาะบ่อยครั้งค่ะ สังเกตจากรอยเนี่ยก็คือรอยเคาะแบบว่าเยอะมาก นี่ค่ะ ใหญ่อลังการมากค่ะ พระนาคปกที่เห็นก็คือเป็นต้นเดียวจากข้างบนจากข้างล่างที่เป็นเสานะคะ ข้างบนก็เลยแกะเป็นพระ โดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์ค่ะ เป็นยังไงบ้างโบสถ์สวยไหมคะ
สวยดีค่ะ สวยมากค่ะ
ไม่มีคำบรรยายเลย
โบสถ์สวยมาก
เป็นไม้อะไรคะไม้สัก
ดีใจที่ได้มาเห็น
เป็นไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง
เป็นตะเคียนหมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นตะเคียนทอง หลังนู้นจะเป็นไม้สักทอง แล้วก็องค์นี้นะคะที่เป็นองค์ แกะสลักไม้ทั้งหมด ข้างล่างก็จะเป็นต้น
ค่ะ
ข้างล่างเป็นต้นเป็นเสา
ค่ะ
และข้างบนก็แกะสลักเป็น พระนาคปกทั้งหมดเลย
คือคือเป็นการแกะสลักด้วยมือ
ใช่ออกแบบโดย
ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพัฒน์
อ๋อ
ดูวิธี มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับวัดล่องขุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัย
น้องๆลูกๆลูกๆตามมาแต่เราจะได้กลับก่อนลูก
งามแฮง
<laughs> เอ่อ อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบ
ๆค่ะ
นะฮะ ที่สุดของที่สุดคือแบบว่างามมาก
ค่ะงามจริง
หลังนี้ไม่มี ไม่มีตะปู
ๆยูกิเอานี่ลงมาก่อน
หารอบก่อน
บอไม่รอด
ไม่ลอกจ้ะ
แต่ยืนอ่าแล้วติ้งบอกน้องยืนตรงไหน ใช่ค่ะสวัสดี
โอ้มีเห็น
ขอถ่ายรูปหน่อย รู้จัก
จำได้
ยูกิขยับผ้าถุงดีๆลูก
<laughs> มี เอฟ ซี รู้จักคุณจีจี้ สวยมากยูกิ
หนูดึงผ้าถุงให้ตึงๆหน่อยไหมลูก
ขย่งขย่งนิดนึงอย่าให้ผ้าถุงเอ่ออย่าให้ผ้าถุงกอง ดึงผ้าถุงลงอีกนิดนึง
ดึงดึงตรงหน้าท้องลงอีกนิดนึง
แล้วติ้ง
น้องน้องน้องมันนิ่งกับผ้าถุง
อ่า เออขย่งไว้อ่ะช่างกดชัตเตอร์ไวๆนะ <laughs> เอออย่าให้ผ้าถุงกองเป๊ะมากค่ะเก่งมากค่ะ วัดสวยมากเลยค่ะคุณนิ้งใช่ค่ะคุณขวัญดาว สวัสดีค่ะ
สวยจริงๆค่ะ
แล้วก็คนก็หลั่งไหลมาชมนะคะที่นี่แบบเยอะมาก แล้วก็การจัดวางอุโบสถหรือว่าการจัดวางโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยไม่รกไม่รุงรัง เนี่ยมีแฟนคลับรู้จักคุณจีจี้ด้วยค่ะ
เมื่อย
สวยงามมาก คุ้มมากวันนี้
หนักมาก
คุ้มที่สุด
หนักมาก
ก็มี เอฟ ซี นะฮะรู้จัก พาไปดูใกล้ๆนะคะ
ไปแม่
องค์ใหญ่มากงามมาก
เสียค่าชุดปี
อืมใช่ <laughs> คุณแม่บีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่แดงนะคะยังรับชมอยู่ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่แชร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่รักและเมตตาน้องแล้วก็ช่องคนดังวันนี้ด้วยนะคะ
เป็นนางเอกเรื่องอีก
คุณยุพาค่ะสาธุค่ะ คุณบัวลอยนะคะบอกสาธุค่ะ
เดียกินพริกนานมากโอ้โห อ๋อโอเคไปเลยจ้ะแม่
<laughs> คุณแม่ถ่ายหน่อยช่างภาพมืออาชีพ
มาจากกรุงเทพ
อืม
ค่าตัวประเมินค่าไม่ได้
<laughs>
ค่าตัวคือต้องเอาพี่กีคุยให้นะคะต้องระดับ พี่กีเท่านั้นนะคะ วันนี้เราอยู่กับพระเอกเรียงแถวไปเลยนะคะนี่ก็พระเอกนี่ก็พระเอกนี่ก็พระเอกค่ะ แล้วก็เจอนางเอกคนเดียว
อืม
นางเอกหนังงิ้ว
<laughs>
โอเคหนังจีนนะลูกเนาะ
อืม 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 อนุโมทนาสาธุครับพี่จีน่า
เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้หลวงพ่อฟังกันทีละคน
เออเลิศค่ะ
เรียงคิวไปเลยก็
เพราะหลวงพ่อคือคิวทองมาก
คนแรกไม่ต้องเป็นบอมเบย์ คนแรกต้องเป็นบอมเบย์
อืม
บอมเบย์ต้องร้องก่อนแล้วก็ออยเป่าแคนออยเป่า
แม่ แล้วสลิง
เออ
แคน
ต้องเอาสลิงโหนมาจากเวที
เอวเอวต้องได้ด้วยถ้าเป่าแคนเอวต้องได้ด้วยนะ
ไปบอกแกนะ
แกจะชอบคนที่เป่าแคนแล้วก็คนร้อง
เออ
ใช่
จริง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยูกิ
คุณแม่จำเนียนบอกสาธุค่ะคุณแม่อำไพบอกสาธุค่ะ
ร้องเพลงให้ก้องกังวาน ก็ไม่เป็นไรเอาเท่านี้แหละ ถ่ายไหมจ๊ะบอมไปถ่ายสิเดี๋ยวแม่ส่งให้
พี่เหรอ
พี่เขาถ่ายสวยมาก
<laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายเสร็จกัน
แค่นี้พี่คนไม่ใหญ่มากเพราะเดี๋ยวต้องอีกเยอะ
อืม
เยอะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุดนี้สองสองวัดแล้วนะบอมไม่ได้แล้วนะ
ดูคิดว่าเป็นลายเสื้อหลุยบัดได
เอ อ
ที่ไหนแท้เป็นยันนะคะเป็นเสื้อยัน
เป็นยันของหลวงพ่อเพราะเราคือ brand ambassador ของวัดวังน้ำเย็นค่ะ
<laughs>
นะคะเดี๋ยวฝากติดตามใน TikTok ด้วยนะคะเราจะมีแบบรูป Exclusive คนประมูลที่ล้านหนึ่งแล้วค่ะคุณที่คุณจี
อืม อืม
เขาถามว่าซื้อที่ไหนเพราะว่าเขาว่าได้แค่เป็นชิ้นผ้าถ้าเสื้อแบบนี้บอกว่าหลวงพ่อให้บอกอุ้ยทำไมพี่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ ตาลุกเลย
คนที่ถามจีจี้คือคนที่ประมูลพระไปได้องค์ละสี่ล้านนะ
อ๋อคนนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้วเขาบอกว่าทำไมไม่มีเสื้อแบบนี้บ้าง
อ๋อ
ล้านหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้
เหรอถอดให้ไหมยัง <laughs> โอ้โห
ไม่ค่ะ เพราะเราทำเจดีย์ไปเกือบสิบล้าน
ยืนยัน อืม
แมนโอเคจ้า
ยืนยันไม่ให้นะจ๊ะ
ไปค่ะทุกคน ทุกคนไปหาหลวง
ไปไปหาหลวงพ่อกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาหลวงพ่อกันนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งไลฟ์ละกันค่ะ เพราะว่านานๆเจอน้องนะ โอ้ยหลังใหญ่มากคุณผู้ชมดูสิ สะพรึงไหม สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
พี่นะ
ไม่สวยจ้า
<laughs> พี่สวยไหมสวย พี่นะ เออรถติ้งอ่ะ น้องก็บอกว่าสวยอยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ย เอฟ ซี ติดตามตลอดเลยถ่ายอะไรก็ดู
ขอบ
ถ่ายอะไรก็ดู
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สาธุบุญนำกันค่ะ
ใช่นะ อืมที่สุด
ฝากแชร์เพจพี่จีน่าด้วยนะคะ
น้องสวยขึ้นมากค่ะ ไม่ได้เจอนานนะคะ น้องแบบ เอวองค์ความสูงความสวยขึ้นแบบว่าสวยขึ้นมาก คือได้สวยได้พี่จีน่านะคะ
ค่ะ
<laughs> สวยได้พี่จีน่านะคะ
เหรอคะ
ค่อยๆลงค่ะ เดี๋ยว
เหรอคะ
เอ่ออุ๊ยตายละเหรอคือเรียกว่าคำถามใช่ไหมคะ
คำตอบค่ะ
<laughs>
ยูกิหัวเราะ
เกือบหายบ่เนาะ ส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะเกือบวัดจะหาย โอเคอีกหนึ่งไลค์นะจ๊ะ เดี๋ยวพาน้องยูกิไปกราบหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวให้น้องยูกิรำให้หลวงพ่อฟัง อ่า นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกไลค์นะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องยูกิรำให้หลวงพ่อฟัง บ๊ายบายจ้า มุมนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม เห็นแล้วแบบว่า อลังการมาก สวยมาก เดี๋ยวจะให้น้องยูกิถ่ายมุมนี้นะเพราะว่ามุมนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม มองไปจะเห็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะพระวิหาร พระวิหารแบบว่างดงามมากยูกิหันหน้ามาทางนี้สิคะเห็นไหมวิวนี้จะสวยมากค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้องมานะครับพี่จีน่าจัดให้แบบแฟนคลับแบบว่าหายคิดถึงมากแบบจุมาก <laughs> จุสุดๆ <laughs> เรียกว่าหน่วย memory ไม่พอว่างั้นเถอะนี่ค่ะวิธีวิหารที่ น้องยูกิอยู่นะคะเป็นวิหารทองคำนะคะ สวยมากค่ะ ทั้งทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นวิหารทองคำที่มี บรรจุทองคำมากกว่าสองร้อย แล้วก็โอบด้วยทองเหลือง คือแบบ สุดยอดมาก
ทองคำแท้แม่นบ่
เนี่ยค่ะ ค่ะ ทองคำข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นยอดฉัตรข้างบนนั่นนะคะ ยูกิตะลึงยูกิถามว่าทองแท้ใช่ไหมแท้ค่ะมุมนี้สวยมากค่ะ <laughs> เหยียบสิ้นค่ะเหยียบสิ้น <laughs>